Sawati, hello everyone. This is Capri Pant. Uh, the price is three thousand and inside two hundred pieces, mean one piece is one fifty baht. Okay, thank you so much.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดเป็นงาน Capi Pants นะคะ เป็นงานกางเกงแฟชั่นหญิงนะคะ พี่พี่จ๋า เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ กระสอบละ สามพัน บาท สองร้อย ตัวใหญ่ๆนะพี่นะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ สามพัน บาท สองร้อย ตัวตกทุนตัวละ สิบห้า บาทนะคะ รุ่นนี้ลูกใหญ่ตกทุนตัวละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ พี่พี่จ๋า Capri Pants นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันเลยนะพี่นะ งานลูกใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นงานกางเกงแฟชั่น สองร้อย ตัวนะคะ ลูกใหญ่นะคะพี่พี่จ๋า เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เนี่ยพี่ดูนะคะ เป็นงานกางเกงแฟชั่นนะคะ พี่พี่จ๋า กางเกงแฟชั่นหญิง Capi Pants สองร้อย ตัวนะคะ พี่พี่จ๋า เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะพี่นะ
Loft.
แบรนด์ลอฟค่ะ ทุนตัวละ สิบห้า บาท งานยังสวยนะพี่นะ งานยังสวยนะคะ เป็นงานกางเกงแฟชั่นหญิงนะคะ พี่พี่จ๋า พี่ดูน่ารักมาก พี่ดูนะ
White stage.
White Space นะคะ เป็นกางเกงแฟชั่นนะพี่นะ สองร้อย ตัวนะคะ พี่พี่จ๋า กางเกงแฟชั่น สองร้อย ตัวนะคะ พี่พี่จ๋า
Loft.
แบรนด์ลอฟค่ะ ทุนตัวละ สิบห้า บาท งานสะอาดสะอาดเลยนะคะ
Anna.
อันนาค่ะ
Arizona Jean.
อาริโซนาค่ะ ทุนตัวละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะพี่นะ งานสวยๆค่ะพี่จ๋า กางเกงแฟชั่นนะคะ
Liz Caliban.
ลิสคลิบอนนะคะ พี่ดูงานสวยๆนะคะ
Loft.
แบรนด์ลอฟค่ะ นี่พี่ดูนะคะ ใครอยากขายกางเกงแฟชั่นนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะพี่จ๋าได้
Lauren. Lauren.
รอเรนค่ะ รอเรนค่ะ
Oh, fashion.
แฟชั่นนะคะ พี่ดู
This one you see?
พี่ดูยังสวยนะ ยังสวยนะคะ I think you close this more because the sun come. พี่ดูนะคะ ยังสวยเลยนะคะ พี่พี่ขาพี่ดูกางเกงนะคะ ของจริงเป็นสีเขียวทหารนะพี่นะ พี่ดู เนี่ยนานา now good ของจริงเป็นสีเขียวทหารนะพี่นะ ของจริงเป็นสีเขียวทหาร สวยมากนะคะ พี่จ๋าพี่ดู นี่อันนี้สีจริงนะคะ เราดูกันต่อนะคะ พี่พี่ขา ดูกันต่อเลยนะ
Dockers.
โอ้โห Dockers ค่ะพี่จ๋า Dockers ในราคาตัวละ สิบห้า บาทจ้า รุ่นนี้ได้สีดำๆเลยนะพี่นะ รุ่นนี้ได้สองร้อยตัวไม่ต้องลุ้นนะคะพี่จ๋า สองร้อยตัวไม่ต้องลุ้นงานสวยๆนะคะ เราดูกันไปแบบเร็วๆเลยนะคะ
Merona.
เมโรนาค่ะ เมโรนานะคะ เดี๋ยวพี่ดูงานสวยๆนะคะ ใครอยากได้กางเกงผู้หญิงไปขายนะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะพี่ขา ให้ดูกันไปแบบเร็วๆเลยนะพี่นะ คุ้มๆนะคะกางเกงแฟชั่นจ้า
Style and Co.
สไตล์เลนโกค่ะ ให้พี่ดูงานสวยนะคะ ดูข้างหลังนะคะ
Old Navy.
โอเนวี่ค่ะ โอเนวี่ค่ะ ดูพี่ดูสวยนะคะ งานสภาพเกรด A ค่ะ
Banana Republic.
Banana Republic ค่ะ
Old Navy.
Old Navy ค่ะ พี่ดู กางเกงแฟชั่น
Very good pieces, huh?
สวยมาก
And very good brand.
Very good brand ด้วยอ่ะพี่ดู สีครีมไข่น่ะ พี่ดู
Alfani.
อาฟานี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ มันเยอะนะ สองร้อยตัวจะเปิดให้ดูไม่หมดนะพี่นะ เนี่ยพี่ดู เยอะเยอะมากของเยอะมากเลยจ้ะพี่จ๋า
Talbot.
แคบบอร์ดค่ะ พี่ดู พี่ดูของจริงสีสวยมาก พี่ดูค่ะ
Very good design, you see?
Very good เนี่ยพี่ดูนะคะ พี่ดู
So much fashionable.
ใช่ yes
Style and Co.
สไตล์แลนโกค่ะ พี่ดูงานสวยนะคะ